หนุ่มน้อยวัยห้าเดือน เจ้าหมูน้อย ลูกชายกระทิงผู้ครับ น้อย นั้นแสนสถาน ลูกชายกระทิงผู้เหมือนกัน วัยหกเดือน ตัวนี้ห้าเดือน ไดมอนด์ ไดมอนด์สามปี สามปีสามเดือน แม่ของเจ้าแสน แม่อ้วน อันนี้หมูน้อย เจ้าหมูน้อย อันนั้นแม่เจ้าหมูน้อย แม่บุญ แม่บุญส่ง แม่เจ้าหมูน้อย นี้แสนสถานกับแม่ของเขา เจ้าหมูน้อยครับ ห้าเดือน อันนั้นแสนสถานกับแม่ แม่อ้วน แสนสถานหกเดือน ลูกชายกระทิงผู้นะครับ หกเดือน <coughs> กับแม่ของเขาเอง แม่บุญ เอ้ย แม่อ้วน ลูกชายกับแม่ ลูกชายหกเดือน หกเดือนเต็ม หกเดือนเต็มกับอีก สามวัน ส่วนอันนี้ห้าเดือน อันนี้ห้าเดือน อันนี้แม่ของเจ้าหมูน้อย แม่อ้วนสถานะท้องไดมอนด์ ท้องไดมอนด์ได้ประมาณจะเข้าเดือนที่สาม ส่วนแม่บุญท้องไดมอนด์จะเข้าเดือนที่สอง เข้าเดือนที่สองแล้วครับ แม่อ้วนกับลูกชาย ลูกชายหกเดือน อันนี้แม่บุญ ส่วนอันนี้พระเอกไดมอนด์ สามปี สามปีสามเดือน นี่ครับ สามปีสามเดือนเจ้าไดมอนด์ลูกภูพญา ท้องกับแม่บุญ ท้องกับแม่อ้วน อันนี้แม่อ้วนกับลูกชายครับ ลูกชายกระทิงผู้วัยหกเดือน อันนี้ก็กระทิงผู้แต่เป็นลูกแม่อ้วน เอ้ยแม่บุญ ห้าเดือน เจ้าหมูน้อย ห้าเดือน อันนั้นแม่ปีใหม่ท้องไดมอนด์เหมือนกัน ท้องสองเดือน แม่ปีใหม่ อันนี้ลูกแรกของแม่บุญ ลูกตัวแรกครับ ลูกชาย ชายกระทิงผู้ อันนี้ก็ลูกตัวแรกของแม่อ้วน ส่วนแม่ปีใหม่มีลูกแล้วหนึ่งตัว ผสมกับพ่อเผือก ได้ลูกเผือก อันนี้แม่ แม่อ้วนครับ แม่อ้วน <coughs> นี่แม่บุญ นี่ไดมอนด์ เจ้าไดมอนด์พ่อพันธุ์ครับ บรรยากาศ